สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Toyota ธนบุรี สาขาเดอะมอลล์บางแคค่ะ วันนี้พบกับ Toyota Corolla ALTIS 1.6G ราคา 879,000 บาทค่ะ พิเศษค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง AJI NEW CAR Family ของเราค่ะ เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ดอกเบี้ย 0% ดาวน์ 25% ผ่อน 13,734 บาท 48 งวด ผ่อนเพียง 4 ปีเท่านั้นค่ะ และยังมาพร้อมกับทุกรุ่นฟรีประกันภัย ค่าจดทะเบียน พรบ พร้อมของแถมต่างๆค่ะ เรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาว 4,630 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,780 มิลลิเมตร ความสูง 1,435 มิลลิเมตรค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะ เราจะเจอโลโก้ของ Toyota ที่เป็นโครเมียมตรงกลางค่ะ พร้อมพื้นหลังที่เป็นสีดำเงาค่ะ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมค่ะ 2 ฝั่ง ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED ค่ะ เรามาดูในส่วนของล้อด้านข้างกันค่ะ ล้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วค่ะ ซีรีส์ยาง 205/55 R16 ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟเลี้ยวตรงกลางค่ะ ด้านล่างจะเป็นรมดำค่ะ ตรงตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นโครเมียมเส้นยาวแบบนี้เลยค่ะ ดีไซน์สวยค่ะ เรามาดูช่วงล่างกันค่ะ ให้ดูช่วงล่างด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นอิสระแม็กเฟอร์สันสตัดพร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วงล่างด้านหลังค่ะ จะเป็นอิสระแบบปีกนกคู่พร้อมเหล็กกันโคลง ความจุถังน้ำมัน 50 ลิตรค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูของผู้โดยสารแถวที่ 2 ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ มาดูความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันค่ะ ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ตัวนี้จะเป็นแก๊สโซฮอล์ E85 แล้วก็เบนซินออกเทน 91 ค่ะ ในส่วนของล้อด้านหลังกันค่ะ ล้อด้านหลังก็จะเป็นขนาด 16 นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ ซีรีส์ยางก็จะเบอร์เดียวกัน 205/55 R16 ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกค่ะ เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างค่ะ จะเจอกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ ไฟท้ายแบบ LED ตัดตกแต่งด้วยเส้นที่เป็นโครเมียมที่เป็นมุกๆแบบนี้ค่ะ โลโก้ของ Toyota ตรงกลางค่ะ ตัวฟอนต์ Corolla ALTIS ค่ะ ไฟส่องกรอบป้ายทะเบียน ตัวนี้ค่ะ เราต้องถือกุญแจ แล้วก็กดปุ่มด้านหลังแบบนี้ ตัวประตูของห้องสัมภาระท้ายถึงจะเปิดค่ะ สัมภาระท้ายค่ะ กว้างขวางเลยค่ะ เรายังยื่นมือไปไม่สุด <laughs> ยังไม่สุดเลยนะ และดูด้านล่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่ค่ะ กับแม่แรง มียางอะไหล่ตรงนี้ซ่อนอยู่ ห้องสัมภาระกว้างขวางมาก แล้วก็ปิด ลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมทางฝั่ง ผู้โดยสารแถวที่2กันค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเลย เข้ามาดูภายในกันค่ะ ภายในห้องโดยสารค่ะ ของผู้โดยสารตอนหลังค่ะ จะเป็นเบาะหนังนั่งได้สะดวกสบายมากๆค่ะ เลกรูมกว้างขวางค่ะ ช่วงขาเรามีพื้นที่ให้เราใช้สอยอีกเยอะเลย เฮดรูมไม่ชนค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำ ตะเข็บด้ายสีขาวค่ะ ตรงกลางค่ะ เรายังเจอกับช่องปรับอากาศ 2 ช่องเป็นแอร์หลังแบบนี้เลยค่ะ ราคาเพียง 800,000 กว่าบาทได้แอร์หลังมาด้วย ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารด้านบนค่ะ เรามาทางประตูด้านข้างค่ะ ของผู้โดยสาร ตัวเปิดค่ะ จะเป็นสีเทาแบบนี้ ตัวกดกระจกไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้ตัวจับเปิดปิดจะเป็นหนังสีดำค่ะ ตะเข็บด้ายสีขาว จับได้นุ่มนวลสะดวกสบาย เป็นแผงใหญ่แบบนี้เลย ด้านล่างค่ะ วางขวดน้ำได้1จุดค่ะ มาต่อกันที่ฝั่งคนขับกันค่ะ ฝั่งคนขับค่ะ ตรงนี้เขาจะมีสัญลักษณ์กุญแจอัจฉริยะค่ะ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ มาที่แผงประตูด้านข้างคนขับค่ะ ตัวเปิดค่ะ จะเป็นสีเทาแบบนี้เลย ตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะ ตัวล็อกรถปลดล็อกรถ ตัวล็อกกระจกไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ ตัวจับก็จะเป็นหนังสีดำ ตรงนี้จะมีตัวนี้เสริมขึ้นมาเพิ่มอีกค่ะ ด้านล่างค่ะ ยังสามารถวางขวดน้ำและวางเอกสารของเราตรงนี้ได้ค่ะ ก้าวเข้ามา ภายในห้องคนขับค่ะ เราจะเจอกับเบาะ นั่งได้นุ่มมากๆเลยค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ช่องตรงกลางก็จะมีเป็นช่องรู แบบนี้ สามารถปรับเบาะเอนเบาะได้จากฝั่งด้านนี้เลยค่ะ เอนแบบนี้ ปรับเลื่อนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ยังมีตัวสัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยด้านนี้ค่ะ มาฝั่งทางด้านขวาของพวงมาลัยค่ะ จะเจอกับช่องปรับอากาศที่เป็นทรงยาวแบบนี้ ด้านล่างเลย จะเจอกับตัวที่ดึง ฝาเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เรายังเจอกับตัวที่ดึง ฝาห้องสัมภาระด้านหลัง ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูพวงมาลัย พวงมาลัยค่ะ ยังสามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ดึงหน้าถอยหลังแบบนี้ได้เลยค่ะ ดันเก็บแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารกันต่อค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราอยู่ภายในตัว Toyota Corolla ALTIS 1.6G เรามาดูเรือนไมล์กันค่ะ หน้าตาเรือนไมล์ของเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลย ซ้ายและตรงกลางค่ะ จะเป็นเข็ม ส่วนทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่ของเราค่ะ ก็จะมีตัวปุ่มเซตทริปของเราจากตรงนี้ เลือกดูจากด้านนี้ได้ค่ะ ส่วน 2 ปุ่มนี้ค่ะ จะเป็นตัวปรับนาฬิกาค่ะ เราสามารถปรับเวลาของเราจาก 2 ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ตัวพวงมาลัยค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นหุ้มหนังค่ะ จะมีตัวตะเข็บด้ายเย็บตรงนี้ โลโก้ของ Toyota ตรงกลางค่ะ ถุงลมนิรภัย ทางฝั่งด้านนี้ยังมีปุ่มฟังก์ชันให้เราค่ะ ก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวแผ่นดิสค่ะ เปลี่ยนโหมด ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นก้านปัดน้ำฝน ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ของเราค่ะ เรามาดูหน้าตาวิทยุกันค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีตัววิทยุค่ะ ให้เราได้ใช้งาน ตัวนี้ก็จะมีรับสายวางสาย มีถอดแผ่นดิสด้านนี้ค่ะ จะมีช่องเสียบแผ่นดิส มีปรับแสง มีตัว power ค่ะ เพิ่มเสียงจากด้านนี้ ตัวนี้จะเป็นปรับจูนช่องหาช่องสัญญาณค่ะ ตัวช่องแอร์ค่ะ ระบบปรับอากาศ ไฟฉุกเฉินตรงกลาง ตัวระบบแอร์ค่ะ เป็นแอร์อัตโนมัติค่ะ ปรับอุณหภูมิได้ทางฝั่งด้านขวา ปัดพัดลม ได้ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะค่อยๆเย็นขึ้นมา ตัวนี้ค่ะยังมีตัว ปุ่ม Eco ของตัวปรับอากาศค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะมีสัญลักษณ์บอก มีโหมดการเปลี่ยนโหมด ปิด เลือกปิดได้เลย ช่องด้านล่างค่ะ ลงมาที่ช่องด้านล่างกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของของเราค่ะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์หน้าตาแบบนี้ค่ะ จะมีปุ่มปิดการลื่นไถลของรถมาด้วย มีช่องเสียบในกรณีที่เราจอดซ้อนคันค่ะ เบรกมือ หน้าตากุญแจค่ะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นตัวโลโก้ของ Toyota Corolla ALTIS ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกรถ ปลดล็อกรถ ตัวเปิดห้องสัมภาระท้าย แล้วก็ตัวเตือนสัญญาณการขโมยค่ะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ได้เลย เบรกมือไปแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ ยังสามารถวางแก้วน้ำหรือขวดน้ำของเราได้ 2 จุดค่ะ ที่เท้าแขนตรงกลางค่ะ ตัวนี้จะเป็นหนังค่ะ เต็มยาวๆแบบนี้เลย เปิดขึ้นมา ในนี้ค่ะ ยังสามารถวางของได้จุของได้ แล้วก็ซ่อนช่องเสียบ USB ด้านใน 1 จุดค่ะ แล้วก็ power outlet charge 1 จุดค่ะ ด้านนี้อยู่ข้างใน เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ ก็จะเป็นเบาะดีไซน์สวยค่ะ เบาะหนังสีดำ สามารถปรับเบาะเอนเบาะ เลื่อนเบาะ ด้านหน้าตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์บอกถุงลมนิรภัยค่ะ มาทางด้านหน้ากันบ้างค่ะ ตัวทางด้านหน้าตรงนี้กดได้ด้วยนะ หนูกดได้เป็นนิ่มๆแบบนี้ กล่องเก็บคู่มือเก็บเอกสารต่างๆค่ะ ช่องปรับอากาศค่ะ ดีไซน์สวย ตรงนี้ก็จะเป็น piano black สีดำ ตัดเส้นที่เป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ เราไปต่อกันข้างบนค่ะ ข้างบนที่บังแดดค่ะ มาพร้อมกับกระจกสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ ให้เราได้ใช้งาน กระจกมองหลังค่ะ ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ตัวนี้ค่ะ Toyota Corolla ALTIS 1.6G ราคา 879,000 บาทค่ะ ยังมาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD BA ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชันค่ะ ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ แล้วก็ตัวกุญแจ Immobilizer ค่ะ ตัวนี้จะมีระบบป้องกันการขโมยค่ะ มีถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ลำโพง 6 ตำแหน่งค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เรามารับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าคันนี้กันค่ะเราจะให้ดูหน้าตาเครื่องยนต์และข้อมูลของเขาค่ะ แผ่นจะเจอกับแผ่นฉนวนกันความร้อนที่เป็นแผ่นสีดำยาวๆแบบนี้ค่ะ หน้าตาของเครื่องยนต์จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.6 ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตร รหัส 1ZR-FBE 4 สูบ ขนาด 1.6 ลิตร 1,598 ซีซี Dual VVT-i กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 80.5 คูณ 78.5 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 10.2 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 125 แรงม้า ที่ 6,050 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 156 นิวตันเมตร ที่ 5,200 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTI ทำงานคู่กับระบบ GAI Shift Control พร้อม Sequential Shift โหมดบวกลบ ล็อกอัตราทด 7 จังหวะขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะ เรามาย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีค่ะ ตัว Toyota Corolla ALTIS คันนี้ราคาเพียง 879,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะ ดอกเบี้ย 0% ดาวน์ 25% ผ่อน 13,734 บาท 48 งวดค่ะ ผ่อนเพียง 4 ปีเท่านั้นค่ะ และยังฟรีประกันภัย ค่าจดทะเบียน พรบ พร้อมของแถมต่างๆค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับหนูได้ที่ 098-555-1558 ค่ะ คิดจะออกรถคิดถึงหนูด้วยนะคะ ขอขอบคุณทางโชว์รูมโตโยต้าธนบุรี ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำและรีวิวตัว Toyota Corolla ALTIS คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของหนูด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฝาก 2 ลิงก์นี้ด้วยค่ะ ลิงก์แรกค่ะ OnlyFans ลิงก์ที่ 2 Patreon ค่ะ ฝากเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อาจิจะมาเชิญชวนพี่ๆน้องๆออกกำลังกายกันค่ะ ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจิด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ชุดที่อาจิจะออกกำลังกายวันนี้ค่ะ เป็นชุดนี้ นี่เลย ติดตามได้ที่ช่องอาจิมิ Freestyle Family นะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่า